เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6ครับผม เอาล่ะ ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ เปิดกล่องแล้วก็ดูหน่อย ไหนดูสิ Numbers matter อย่างนั้นเหรอ ประจำเลยให้ฮีโร่อย่างเกราโดทีไรนะผมจะเหนื่อยทุกที แต่ด่านนี้ถ้าให้มองดูดีๆ โอ้ อ่าฮะอ่าฮะ ผมกำลังคิดอยู่ครับว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะที่จะเล่นในด่านนี้ แต่ก็พอได้มาบ้างนะ เดี๋ยวเริ่มสตาร์ทเกมมานี่ผมขออนุญาตวางฮีโร่หนึ่งตัวก่อนเลย ให้เงินเยอะเหมือนกันนะ อย่าบอกนะสตาร์ทด่านอะไร สตาร์ทด่าน10โอ้โห เหนื่อยแน่ โอเค แต่มันเซ็งตรง อุ้ยสร้างได้เลย ใช่ ก็เพราะว่ามัน สตาร์ทให้เราที่ด่าน10โอเค โอเค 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 ยังพอได้ครับ ผมวาง Dart Monkey ไว้ตรงนี้ก่อนเลยหนึ่งตัว มาลุย ผมเริ่มคิดเลยอะว่าช่วงต้นเกมนี้ผมจะใช้ตัวอะไรในการป้องกัน ถ้าใช้ฮีโร่อย่างเดียวเดี๋ยวก็คือเดิมอีกอะ อย่าเข้าใจผิดนะทุกคน ฮีโร่มันเป็นตัวที่เก่งนะ แต่เริ่มมาใช้ฮีโร่เป็นหลักก็น่าจะดีกว่า ถ้าผมไว้ตรงนี้ดีกว่า การหายใจวางนี่เป็นอะไรที่เหนื่อยมากเลยนะ หลายคนก็คงจะคิดแล้วจะกั้นหายใจทำไมใช่ไหม ผมใช้คำว่าผมติดนิสัยดีกว่า <laughs> โอเค เราเล่นอย่างนี้ไปก่อน เราเล่นอย่างนี้ไปก่อน ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นตัวหลักได้อะแล้วแบบว่าพอเท่ๆประมาณนึง ก็น่าจะเป็นอย่างเจ้านินจาครับ ผมจะใช้นินจา ผมจะไม่วางกับดักหนามนะ แต่ผมอาจจะวางกับดัก เจ้าป้อมปืนอันนี้ กับดักหนามผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเปลืองตัง เปลืองตังครับ แต่การที่เราเล่นป้อมอย่างเงี้ย โอ้โห ช่วยป้องกันได้ดีอยู่เหมือนกัน โอ้โห จบด่านเร็วเหลือเกิน Banana Farm ด่านนี้ผมจะเล่นไม่เยอะมากนะ แล้วผมก็จะไม่เล่นสายที่เขาแบบอยากให้เล่นด้วย ผมจะเล่นสาย ผมเล่นสายไม่ล่างก็กลางอ่ะ ล่างก็ได้ อะไรก็ได้อ่ะ ล่างแล้วกัน แล้วการป้องกันเราใช้ในรูปแบบแบบนี้ประมาณนี้ไปก่อน ก็ยังพอที่จะคุยกันรู้เรื่อง โอเคครับ ผมได้มา2ต้นแล้ว ผมว่าผมจะสแปมแบบธรรมดาอย่างเงี้ยสักประมาณ3ต้นก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อย สัก3ไม่ก็4ไม่3ก็4พรางตัว มันก็ใช้ได้หลากหลายวิธีนะในการจัดการพรางตัวนันนี้ ผมทำอย่างนี้ยังได้เลย อ่ะ เป็น Triple Shot ช่วยต่อสู้กับพรางตัวโดยเฉพาะ ทีเนี้ยตัวเหล็กเนี่ยแหละ ไหวไหมนะ ส่วนตัวผมยังไม่ชัวร์ แต่ถ้าไม่ไหวผมมีวิธีจัดการครับ ผมสามารถใช้เรือดำน้ำแล้วก็ทำให้เป็นสายกลางได้ครับ เพื่อทำให้ต่อสู้กับตัวเหล็กเป็น เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนละกัน เอาไหมไม่เอา เก็บไว้ก่อน ผมลืม เอาตรงๆผมลืมว่าฮีโร่เราเนี่ยตีเหล็กเป็นเป้า ตีไม่เป็น โถนอไม่ดีเลยนอ แค่นี้ก็ตีเหล็กเป็นแล้ว เอาละ บานาน่าฟาร์มต่อได้ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มอัปเกรดสายขึ้นมา จะเอาเป็นสายไหนดี สายล่างไหม อันเจ้าเนี่ย สายล่างก็ได้ 3,130 เราก็ใช้ยาวๆไป ป้อมปืนน่าจะวางเพิ่มได้แล้ว ได้ตั้ง2เนี่ย โอเค แล้วก็เตรียมเก็บตังค์ 3,130 ครับ ด่าน 40 ใกล้เข้ามาแล้ว แต่ผมว่าน่าจะยังพอไหวอยู่นะ เรื่องของการป้องกัน สิ่งที่ผมควรกังวลตอนนี้น่าจะเป็นตัวเหล็กพังตัว ถ้าในอนาคตอะไม่หรอก แต่ตอนนี้น่าจะใช่ที่ผมต้องกังวล ผมรีบอัพ valuable banana ให้ได้ นี่แน่ เท่านี้ก็โอเคแล้ว นี่คือรูปแบบ banana farm ที่ผมใช้ในด่านนี้นะ ถ้าเป็นไปได้ควรจะสร้างให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นตัวหลักในการป้องกันของเรา ตอนนี้เราใช้ดาร์ตในการต่อสู้กับพรางตัว และเราก็ใช้เรือดำน้ำในการต่อสู้กับตัวเหล็ก ข้อเสียของทีมนี้มีอยู่ในตอนนี้ก็คือ ถ้าเราเจอตัวเหล็กพรางตัว เราจะไม่สามารถที่จะต่อกรได้เลย ในตอนนี้นะ แต่อนาคตผมต้องสร้างตัวป้องกันเพิ่มเติมอยู่แล้ว 3,130 ได้ละ พรางตัวเรามีแค่คนเดียวจริงๆอะแต่ดาร์น่าจะเอาอยู่นะ ช่วงนี้หาเงินรัวๆจริงๆเลยอะ การเงินต้องซื้อตั้งแต่แรกๆครับ ยิ่งซื้อเยอะ ในช่วงแรกจะยิ่งได้เปรียบ แล้วตอนนี้กุ้งกิ้งได้เท่าไหร่ละ 7,000 ถ้าเราขายเขาเราได้ 7,000 ผมว่าเราจะเก็บดองเอาไว้ก่อน ด่าน 40 กำลังมา ได้เงินแบบปรึ๊ด โอ้โห สุดยอดจริง ถ้าไม่พอแบบป้องกันไม่ได้เนี่ย ผมต้องใช้พริกสักอันหนึ่งไหม ผมใช้เลยแล้วกัน อยู่ยาวๆครับ อยู่ยาวๆครับ ด่านนี้ให้เล่นถึง 80 แน่นอน ถ้าอย่างนี้ผมว่าไปต่อให้ได้ถึงด่าน 100 อยู่แล้ว เพราะมันขาดอีกแค่นิดเดียว และตอนนี้ฮีโร่เราค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยล่ะ หลักๆเล่นฮีโร่ตัวเนี้ย เราเน้นใช้แค่วางป้อมปืนก็ได้นะ ป้อมปืนมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันไซส์ในการวางมันอะตัวเล็ก ผมทำให้มองเห็นพังตัวด้วย ช่วยต่อสู้หน่อย ดาร์ทคนเดียวน่าจะเอาไม่อยู่ โอเค เดี๋ยวเราเพิ่มเข้าไป แล้วก็เพิ่มสายกลางเข้าไป แบบนี้ อ่าฮะ เรื่องการต่อสู้กับพรางตัวกับตัวเหล็กเราก็ดูดีมากขึ้นละ เพิ่มเข้าไปอีก เงินเยอะๆมาเลย ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ผมจะใช้เงินไปสร้างอะไรนะ ตัวเซรามิกไหวอยู่แหละ ไหวอยู่ ผมว่าด่านนี้นี่ผมอยากใช้ตัวอย่างแบบนินจาด้วยเหมือนกันนะ ผมว่าเขาก็น่าจะตอบโจทย์ในการป้องกันอยู่เหมือนกัน ปุ๊บ โอเค โดยรวมผมไม่ติดอะไรเลยตอนนี้กำลังเข้าได้เข้าเข็มไปเรื่อยๆอยู่ เพิ่มเข้าไปอีก เอาได้ให้สุดบรรทัดข้างล่างอ่ะผมพอแล้วกับ Banana Farm โอเค ตัวพริกใกล้จะหมดละ เดี๋ยวต้องเพิ่ม เพิ่มป้อมปืนเข้าไปอีกหน่อย เงินก็มี ผมน่าจะต้องซื้อเจ้านี่มา เดี๋ยวรอจบด่านนี้ก่อน ผมจะซื้อพริก ใส่เข้าไป ส่วนเจ้านี่ก็เดี๋ยวติดไว้ตรงนี้บ้างก็ได้อะ บานาน่าฟาร์มก่อนเลย อีก2พื้นที่ตรงนี้ผมก็พอละ 2ตัวนี้นี่ ตัวนี้ตัวสุดท้ายผมพอแล้วกับ Banana Farm เฮ้ยหรือไม่พอดิ <laughs> ก็นิสัยเราเนาะ คือตอนนี้ผมก็เริ่มมีความรู้สึกว่าผมอาจจะยังไม่ต้องการเงินในการซื้ออะไรเลยอะเพราะฉะนั้นก็ต่อดีกว่า นี่แน่ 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 เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆครับ กระต่ายนี้ต้องเอาแน่ๆ ต้องทำให้มองเห็นพังตัวด้วย น้ำยามองเห็นพังตัว มันหมด ไอ้ป้อมตรงนี้นี่มันยิงแบบว่าเป็นจังหวะดีเหมือนกันนะ สวยดี ต่อ พอละ ผมไม่ซื้อมากไปกว่านี้ละ ทุกอย่างผมค่อนข้างโอเค เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะสร้างของจริงละ ตัวที่ผมคิดจะใช้ในการป้องกันในด่านนี้แบบแท้ทรู อันดับแรก วิลเลจก่อนเลย ถ้าลองวางวิลเลจไว้ตรงกลางไม่ ต้องวางไว้ประมาณตรงนี้ ได้ไหม ไม่ได้รับบัฟอะ เดี๋ยวดาร์ตัวนี้ผมต้องขาย แล้วก็วาง โอ้เราก็วางอย่างละเอียดมาก โอเคครับ ตอนนี้ผมจะใช้นินจาสายนี้เลย เดี๋ยวจะสแปมเรื่อยๆ เดี๋ยวคอยดู สแปมเรื่อยๆ ถ้าเป็นนินจาที่มีการตีได้ครบทุกรูปแบบแบบนี้เนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเก่งกาจขนาดไหนกันเชียว หลายคนน่าจะชอบนินจาสายนี้นะ แต่ผมก็อยากลองครับ ว่าคุณน่ะเจ๋งพอหรือเปล่า โอ้กระต่ายลืม แต่มันก็มีคนอื่นช่วยสู้ให้อยู่เยอะอยู่เหมือนกัน โอเค ตีได้ครบทุกรูปแบบครับ เพราะฉะนั้นน่ะสแปมได้ เพราะว่าตีเหล็กเป็น มันอยู่ที่ว่านินจาตัวนี้นี่เขาจะสามารถต่อสู้ได้สักเท่าไหนกันเชียวอ่ะ โดยรวมอ่ะผมยังไม่ติด เดี๋ยวต้องมี tier 5ด้วยนินจาผมเนี่ย ผมต้องมี tier 5ด้วย ซื้อไว้ก่อนเลยดีไหม นินจาให้เล่นสายกลางได้เต็มที่ด้วย เราจะชิโนบิหรือเปล่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะ จะทำให้ตีเร็วหรือว่าเราจะเน้นจำนวนให้ดีไปเลย ผมเน้นนินจาสายนี้ดีกว่า แต่จะให้เกียรติโดยการสร้าง tier 5 1ตัวครับ สายบนของ tier 5จะมี1ตัว ผมเก็บเงินไปก่อนได้ เงินค่อนข้างดี ผมว่านะ ผมเสริม banana farm เข้ามาโซนนี้ดีกว่า ผมน่าจะไม่ได้ใช้ละ ตอนแรกอะผมคำนวณไว้ว่าผมอาจจะมีโอกาสได้ใช้ แต่ไม่น่าละ ผมน่าจะตัดสินใจไปทางเดียวไปเลย ข้อเสียของนินจาเนี่ยแหละ มันตีกลุ่มไม่ค่อยเก่ง แพ้ไหมนะ ใช้พริกช่วยสักหน่อย ช่วยสักหน่อย เพราะถ้ามันมากกว่านี้เราก็จะจุกได้ครับ แต่ถ้ามีพริกช่วยผมว่าน่าจะ ต่อสู้ได้ดีอยู่ แล้วก็มี กระต่ายคอยกระโดดจิกกัด เอาละตอนนี้ผมจะเก็บตังค์มาซื้อ tier 5ครับ ผมเอาเจ้านี่แหละเป็น tier 5หรือตรงนี้ดิหรือตรงนี้ดิ ตรงนี้ ตรงนี้แหละ ตัวแรกสุดนี่แหละ ให้เกียรติเขาโทษฐานที่ว่าเขาเป็นตัวแรก โทษฐานเหรอ เหมือนเขาทำอะไรผิดมา <laughs> นี่เลย 37,800 ได้แล้วนี่ นี่แน่ อ่ะ แสดงพลังให้ทุกคนเห็นหน่อยดี ว่าคุณน่ะแข็งแกร่งขนาดไหนจะนินจา ป้อมปืนเราเปลี่ยนระดับแล้วนะ โอเค งั้นเราจะทำการสแปมนินจาครับ เพิ่มเติมนินจาเข้าไป ตีได้ครบทุกรูปแบบ แต่ พลังในการทำ damage ของเขาเนี่ยจะสูงพอที่ทำให้ผมแบบ happy ได้หรือเปล่า ข้อนี้น่าลุ้น เงินเรามีมากพอนะ ผมว่าไม่เอา ผมตอนแรกอะผมจะเล่นชิโนบิ แต่ตอนนี้ผมตัดสินใจแล้ว ผมไม่ชิโนบงชิโนบิอะไรละ ผมสแปมแต่นินจาสายนี้นี่แหละ ผิดตัว นินจา สายบนอย่างเดียวเลย ล้วนๆ ล้วนๆไปเลย เอาอีก อีก ดีไม่ดีกล่อง figure นั่นนะผมอาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้นะ เพราะเอาตรงๆผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอามาเพื่อเอาไปสร้างอะไรอ่ะ ด่านนี้ผม all in มาที่นินจาครับ หวังว่าเขาจะแสดงพลังให้ผมได้รู้สึกว่าแบบ มันคุ้มค่าที่ได้ลงทุนนะ ตอนนี้คุณมีโอกาสทำให้ทุกคนได้เห็นพลังครับ เพราะฉะนั้นเต็มที่ไปเลยนินจา พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะ เพราะว่า มันก็มีหลายคนช่วยอยู่ แต่ด่านนี้มันเป็นด่านของเขา ถ้าผมเลือกมาแล้วครับ มันก็อยู่ที่พวกคุณแล้วล่ะ นินจาเอ๋ย นินจาคาถา นารุโตะ จำนวนประมาณนี้นี่ตามปกติมันต้องสู้ไหวอะ แต่เนี้ยผมไม่ชัวร์ เดี๋ยวผมเพิ่มเข้าไปอีกบรรทัดหนึ่ง มันยังตีถึงอยู่ โอ้ไซ โอเค เพิ่มเข้าไป ถ้าจะให้เจ๋งต้องเพิ่มอัปเกรดวิลเลจเข้าไปให้สามารถกด buff ได้ คือตอนนี้การต่อสู้อะผมยังไม่ได้ติด เพราะว่ามันทำหน้าที่ได้ประมาณหนึ่งอยู่นะ แล้วนินจาเนี่ยเขาตี พังตัวได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว บวกให้เสริมให้ตีได้ครบทุกรูปแบบเข้าไปเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วอะคือเขาว่าตีกลุ่มไม่ค่อยเก่ง ผมต้อง ลองเชื่อมั่นดูว่าเขาน่าจะผ่านได้ในด่าน100 DDT น่าจะไม่ใช่ปัญหา ปัญหาน่าจะเป็นด่าน 98 เดี๋ยวผมจะเพิ่ม Call to Arm ขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะเป็น Homeland Defense ด้วยเลย กล่องนี้หู 58,000 แล้ว มา ด่าน 80 ไหวไหม ดูจากทรง ไหว ไหวอยู่ โอเค เราชนะ challenge ธรรมดาแล้วนะ ได้รางวัลเป็นเค้กมาด้วย จะได้เอาไปเปิด เดี๋ยว ตอนนี้ผมต้องวางนินจาลงมาก่อน คือตรงนี้มันไม่ได้รับ buff แล้ว ถ้าผมอยากจะเพิ่มเข้าไปอ่ะ ผมต้องซื้อ วิลเลจเพิ่ม แต่ผมวางไปก่อน จะได้วางในตำแหน่งที่ผมรู้สึก happy ได้3ตัว อันนี้ยังไม่ใช่ Homeland Defense ใช่ไหมเยี่ยม ผมคำนวณเพิ่มเติมได้อีกนิดหน่อย เพิ่ม เติมเข้าไป ด่าน 84 อะ ด่านนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นถึง100พอนะ ผมขอไม่ไปไกลกว่านั้น เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงตรุษจีนละ เดี๋ยวผมจะต้อง มีธุระที่จะต้องทำ เสริมตัวนี้เข้ามา โอ้ ตรงนี้ได้รับปั๊บ ถ้าเราทำอย่างนี้วงเขาก็จะกว้างขึ้นป่ะ วงเขากว้างขึ้น เจ้านี่ผมจะทำเป็น tier 5ครับ เอาล่ะ แต่ก่อนอื่นนินจาก่อนเลย เพิ่มเข้าไประดับ ทุกคนตี first หมดเลยนะ ไม่มีคนไหนตีอย่างอื่น <coughs> โอเคครับ 88 ด่าน 88 โจมตียังไม่ได้ติดขัดอะไรมาก อย่าลืมว่าศัตรูมันจะต้องมาหมุนรอบตรงนี้หลายรอบอยู่ อุ้ย ป้อมมีก็วางลงไป ป้อมมีก็วางลงไป ส่วนอันนี้ ก็วางลงไป ถ้าเป็นระดับเต็มแล้วผมยินดีที่จะซื้อ เลเวลเขา19ด้วย ถ้าไม่รีบวางนะ เดี๋ยวมัน restock แบบ เดี๋ยวมัน restock อ่ะ ก็คือกลับมาเต็มใหม่โดยที่เราแบบไม่ได้ใช้ประโยชน์ ไม่ยอม ด่านต่อไปจะเป็นด่าน 90 ป้อมปืน DDT กำลังจะมาแต่ DDT ไม่น่า จะผ่านนินจาได้ โอเค อุ้ย level max ตอนนี้เหรอ เสียดาย ผมกำลังจะวางพริกเลยอะ เสียดาย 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 แต่ก็ช่างมัน วางลงไป วางลงไป เงินน่ะมีเยอะแยะครับ วางลงไป วางไปอีก แต่มันก็แสดงให้เห็นนะว่าการต่อสู้กับกลุ่มอ่ะมันยังทำหน้าที่ได้ไม่น่ารักพออ่ะ ผมกระจายการวางตัวพริกเข้าไป โอเค เดี๋ยวเจ้านี่เป็น Homeland Defense ก่อน นี่ผมยังไม่ได้กดบัฟอะไรของ Village เลยเนี่ย มันยังไม่จำเป็นครับ แต่ 98 อ่ะผมว่าน่าจะจำเป็น ได้แล้ว Homeland Defense 93 คุณทำอะไรผมไม่ได้นะ วาง วาง พริก ใส่พริกได้เต็มที่ เนอะเราสามารถรับมีดได้ด้วยนี่ รับมีดให้เจ้านี่เก่งขึ้นครับ เพราะพวกนี้โจมตีเป็นลูกดอกมันสามารถรับมีดได้ และการโจมตีของเขาจะดูดีขึ้น ด่าน 95 ผมไม่กลัว พูดตามตรงผมไม่กลัว ขายกล่องนี้ได้ 80,000 เลยโอ้โห ถ้าขายทีนี่มีเงินเกือบแสน ชิวๆเลย โอ้ยังตีถึงด้วย ถึงหรือเปล่า ไม่ถึง ที่ผมกลัวคือ 98 ครับ ใช้แค่สิ่งนี้พอก่อน บวกความเร็วในการโจมตี 50% วางกับดัก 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 เติมพริก เติมป้อม 97 จะมาแค่2ตัว เดี๋ยวใช้บัฟระดับแรก โอเค ด่านนี้แหละที่ผมแอบกังวล เพราะว่าความหนาของเขานั่นแหละครับ แต่ผมใช้บัฟเข้าไป ตีความเร็วเท่าตัวครับ ไหวอยู่ดีมาก ด่านร้อยกำลังมาแล้ว ด่านร้อยเหรอ บัฟคู่ บัฟคู่ โจมตีเข้าไป โอเค คือกระสุนดาวกระจายตอนนี้คือแบบกระจุยกระจายมากอะได้รับรางวัลเป็น Insta Monkey Monkey S 000 ได้ tier ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย ได้ tier 0น่ะ อยากเล่นถึงแค่ด่านร้อยพอ ให้ต่ออีกนิดนึงก็แล้วกัน ปึ๊บ DDT มันก็เริ่มเหิมเกริมนะเนี่ย เพราะว่าพริกเราหมดใช่ไหม เติมพริก เติมพริก บัฟเล็ก บัฟเล็กไปก่อน บัฟใหญ่ไปเลย เพราะว่ามันเป็นเสริมจีเสริมเหล็ก มันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง โอเค buff เล็ก มี buff เล็กกับ buff ใหญ่ พร้อมใช้งานทั้งคู่ buff ใหญ่ ผมเล่นถึงด่าน105พอนะ ด่านต่อไปสุดท้ายแล้ว วันนี้ขออนุญาตไม่เยอะ ชิวๆ จบด่าน100ได้ก็โอเค พลังชีวิตผมมี 999 นะครับ จริงๆมันทะลุได้แต่มันโชคดีที่มันเป็นเลข 999 เท่านั้นเอง เหมือนไม่จำกัดเลยอะ แม็กซิมัม โอเค พอละ ผ่านด่าน100ได้ก็โอเคแล้ว นินจาจริงๆเขาก็แสดงพลังได้ค่อนข้างโอเคนะ อ้าว มี Super Monkey อย่างงี้ก็เสร็จทันที 010 010 โอ้ถ้าเป็น 001 นะผมจะยัง happy มากขึ้น แต่ก็โอเค ไม่ได้ติดอะไรมาก ถ้ามี Super Monkey มี Banana Farm อะไรพวกนี้น่าสนหมดเลย ช่วงนี้มีอีเวนต์นี้นะ ถ้าจะเล่นก็รีบเล่นเพื่อทำการเก็บ Insta Monkey เอาไว้ใช้ได้นั่นเองครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะต้องเพียงพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมนะครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม